สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กับจันจ้านะคะ วันนี้จะมาสอนการดาวน์โหลดฟอนต์นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวตั้งค่าเป็นภาษาไทยก่อนนะคะ เดี๋ยวจะสาธิตเป็นภาษาไทยให้นะคะ ว่าภาษาไทยมันจะดีไง ที่จริงอ่ะ กดไปที่ฟอนต์ โอเค ลองเลือกนี้สิ กดนี้ค่ะ เราจะกดดาวน์โหลดกันนะคะ โอเคค่ะ ดาวน์โหลดแล้วนะคะ เป็นภาษา เป็นอันเป็นภาษาไทยนะคะ นี่ค่ะตัวอย่างจริง นี่พิมพ์ว่านะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลองตั้งค่าเป็นภาษาอังกฤษกันนะคะ โอเคค่ะ ตั้งค่าเสร็จเรียบร้อย นี่ กด next ฟอนต์กดฟอนต์แล้วก็กดบวก อืม ลืมแล้วว่าต้องกดอันไหน ต้องกดนี้ โอเค แล้วเราขอเลือกฟอนต์ก่อนนะ จะเอาฟอนต์เป๊ะๆสิหรือหรือไง อันนี้ไม่เคยลอง ลองสิ อืม อืมว่าโรงเรียนเก่าก็ สวยดีนะเนี่ยโอ้โอเค อันนี้ดีกว่า โอเค เสร็จแล้ว ลองสิ อันนี้ฟอนต์อันนี้ อันนี้ อันนี้ จีจีจี อืม ฟอนต์ก็ ไม่มีอะไรตั้ง เดี๋ยวเราลองอันนี้สิ อึ๊บ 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 เออ โอเคพอได้ เสร็จไปที่เรียบร้อยนะคะ บาย